กระผมนายสมเกียรติปานลา ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานี ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ด้านบริหารจัดการ ประเภทมัธยมศึกษาขนาดเล็ก เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.อวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา 2563
โรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง บริหารจัดการศึกษา โดยใช้ ชัยสิทธิ์ Happy School Model เป็นรูปแบบการบริหารจัดการอย่างรอบด้าน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นวิกฤตที่สร้างความท้าทายในการบริหารจัดการศึกษา การเรียนรู้วิถีใหม่ Turbine Model เป็นผลงานนวัตกรรม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองของสถานศึกษา ที่มีการบริหารจัดการการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม CISA 4 Online Teaching Awards โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี การบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ด้วยชัยสิทธิ์ Happy School Model และ Turbine Model เกิดผลเป็นรูปธรรมตามเป้าหมาย ตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยเฉพาะด้านคุณภาพผู้เรียนที่มุ่งเน้นพัฒนาทุกกลุ่มเป้าหมายด้วยกระบวนการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยรวมสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกรายวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมา จากรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาพบว่ามีผู้เรียน80%อยู่ในระดับดี มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ครูและบุคลากรทางการศึกษามากกว่า80%มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นมีเป้าหมาย ใช้วิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผล พัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนได้รับการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะและการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน มีผลงานวิจัยและนำผลไปพัฒนาผู้เรียนได้ตามเป้าหมาย โรงเรียนมีอาคารสถานที่เพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมระบบสาธารณูปโภคให้มีสภาพพร้อมใช้ ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อจัดระเบียบความเรียบร้อยปลอดภัยในสถานศึกษา และส่งเสริมให้บุคลากรและนักเรียน มีพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีจิตสำนึกที่ดีต่อการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นำไปสู่การปฏิบัติงานในทิศทางเดียวกันตามเป้าหมายที่กำหนด มีการบริหารงบประมาณที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีผลการปฏิบัติงานตามนโยบายขององค์กรบังคับบัญชา มีระบบนิเทศเพื่อพัฒนางานด้วยบรรยากาศกัลยาณมิตร ปีการศึกษา 2563 มีผู้เรียนที่ออกกลางคันไม่เกินร้อยละ 3 และจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่าร้อยละ 95 การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของผู้บริหาร ส่งผลให้ได้รับรางวัลดีเด่นของสถานศึกษาในหลากหลายด้าน และระดับต่างๆ อย่างเป็นที่ประจักษ์ โรงเรียนมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเพียงพอ ครูได้รับการพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การทำผลงานวิจัยนำไปสู่การสร้างและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ส่งผลให้สถานศึกษา ครูและนักเรียนได้รับรางวัลดีเด่นทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี โรงเรียนและชุมชนมีการประสานความร่วมมือในการดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษา และการมีส่วนร่วมของโรงเรียนในกิจกรรมต่างๆของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้เครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับชุมชนในการพัฒนาการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุม ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบ และนำไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่า มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอและรวดเร็ว มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้มีมาตรฐาน และเพียงพอต่อการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลของสถานศึกษาตามแนวทาง SWOT Analysis จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบ มีการประเมินผลและนำผลการประเมินไปปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการดูแล ซ่อมแซมบำรุงอาคารสถานที่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก จัดระบบสาธารณูปโภคให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ สะอาด ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยอยู่เสมอ โรงเรียนมีกลยุทธ์ในการจัดหางบประมาณให้เพียงพอต่อความต้องการในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีแผนการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน เป็นระบบ ตรวจสอบได้ และสามารถบริหารการใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จที่เกิดจากการบริหารจัดการ คือ คุณภาพด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 3 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 มีความเข้มแข็งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง ช่วยกันส่งเสริมการเรียนของบุตรหลานในทุกรูปแบบ การทำงานเป็นทีมของทุกฝ่ายภายในสถานศึกษา รวมทั้งการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาการศึกษาทั้งทางตรงและทางอ้อม ให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ
Wave Beats Music.